<laughs> ดูท่าวิ่ง วิ่งเหมือนเด็กเลยวิ่ง เอาก็ผมเป็นเด็กเนาะ เด้อเด้อเอาหนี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 พระเผาหนี
ตั้งหลักเลยวะ
สวัสดีค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ วันนี้มิ่ง
กินแก้วแล้ว
จะพาสำรวจ สิ่งของในบ้านนะคะ
เอาพี่พี่มามามาเร็วมา มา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  มา โอ้ย มา เสียยิ่งเลยเรา ถอยถอย เรียนเลย ถอย ถอยถอย
เออไปเลย
ถอย ถอยเลย แม่แม่ ไม่ทำอะไรอยู่เลย
เต้าแตกแท้ๆละงานนี้
ถอย ถอยนี่ ถอย ถอย ไม่เดียวเลยนี่ไม่เดียว ถอย ถอยไป มาพี่ถอยถอย แม่แม่แม่ถอย ถอยไป ไป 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 เออ
ทุน
เอาเอาเอาหายสี่ไปเลย เออนี่เสียใจบอกกัน
เอาไปไหนล่ะไปเอา
เอาเอา
มันคือถอนแม่เราบ่โอ้โห
นี่เสียงรถ10 ล้อมา ไปหาหลานเลย
ส่งคือ มิ่งไอ้มิ่ง มิ่งไอ้มิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว ทำเสียงอะไร โอ้ โห หูกลางหางชี้ เพื่อน
เสียเกีย
<laughs> ส่งเสียงอีหยังก็บ่รู้อ่ะ เหมือนคึกมากเลยพุ่นอ่ะโอ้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 พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะโอ้โอ้เอาคึกอีหยังเนาะบัดทีนี้เนาะ
อีหยังนั่น แห้งเลยบ่
พุ่นอ่ะเอ้ย เอ้ยออกมาวิ่ง
เฮ้ยหัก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  ถอยหัก เฮ้ย ไอ้นี่ มาพี่ มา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  นี่ เออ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  เออ
ตัวแนวตัวแนวตัวแนว
ตาเรียนใช่ไหมเออ
โอ้ยเอามันหยัง
เออ เออ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เออ อยากเนี่ยมัน
เอา อีหยังวะ เป็นไรมิ่ง
เรียน ปีนยังวะ
ฮะ อีหยังวะ
อยากนี่มาเรียน
เออ
เรียนนี่
นี่ซื่อๆกันแล่นบัดนี้เอา พูดอ่ะพูดอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยมันหยังหิวนม
เรียนครับ เติมพลังวะ
หิวนม
ปั๊มนมกัน ปั๊มนมแล้ว
อันนี้คุณตาไม่อยู่นะคะ คุณตาไปไหนนะไปป่าหญ้าไปป่าหญ้าบ่ ไปสวน
ไปป่าหญ้า ไปตัดหญ้า
ไปตัดหญ้าให้คุณแม่นะคะก็เลยต้องใส่
เลย ให้พ่อเปากับพี่แจ๊คเป็นคนเฝ้า
สองข้าง
ขาไม้เชือก ไปตีขาไม้ที่ดิ ได้ไหมแค่แล้วมันเจ็บ ไปตีขาไม้ที่ดิ ตีตูดเลยแม่บอกคุณแม่ คุณแม่เนี่ยดูหญ้ารอบบ้านเลยคุณแม่ เยี่ยมแม่บอก โอ้เสียงหย่ำเลย เสียบป่ะ คุณแม่เสียบป่ะ เสียบ เพื่อตกมัน
ต้องถามลูกว่าแสบบ่ <laughs> โอ้ย กินอิ่มแล้วบ่
กินไหมเนี่ย ครับ ครับ ครับครับครับ
โอ้ย
ครับ ครับก่อน มันเกี่ยวเห็นไหม มันเกี่ยว
สิมาเล่นทรายบ่
แม่น
มาเล่นกองทรายบ่
เอา เอ้ย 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 ครับ ครับเอา ทั้งเหรียญทั้งกินเอา เอา โอ้ย เอาบนสูง หัวเอาบนสูงบนสูงไหม สูงสูงอ่ะ แม่
โอ้ยกินทรายแล้ว
บนสูงบนสูงสิแม่ มาตักบนสูง สูง พี่แม่เป่าไว้ทั้งหัวไป บนสูง สูงก่อน
กัดง่วงแล้ว
เกลียดเกลียด
กัดง่วงแล้ว
เกลียด เกลียดเกลียดแล้ว ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วอะไรไม่เห็นแล้วเอา มันเกี่ยว มันเกี่ยว ปุ้ยนี่ ปิ๊ช
โอ้ย
ปิ๊ช ปิ๊ชโอ้โห มวนครับ มันเกี่ยว กัดง่วงแล้วเอาเครียดเนี่ยเนาะนี่ครับ เครียดคุณน่ะ
อุ้ยกัดง่วงให้หยังมิ่ง
อุ้ย เครียดเครียดนี่ยังคือเอา
เครียดอีหยัง
อยากให้เขาป้อนไม่ยอมกินเอง คุณน่ะ โอ้ยเนาะ ปวด ตัวนี่แดงใจไหม เบิ่ง เห็นเนาะอ้วน อ้วนน้อย เอา มันเกี่ยวน้ำ เออ ตัวโอ้ยโอ้เบิ่ง
ตกใส่ดินคือเก่า
กินลงไปโลดบ่เป็นหยังดอก เอ้ย เอ้ย มาพี่มาพี่มาพี่มามานี่นี่มาพี่ พี่ คุณ คุณ กองกินอะไรหลายกองเลยนี่ เบิ่งมา กองกินอะไรหลาย เอา สวัสดีครับก่อนครับเออเอา เอาพูด เอาเห็นยังละบัดนี้ มาพี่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 นี่ มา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  มาเล่นอย่างนี้เหนียวพี่ถอย ถอยมา เร็ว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 ถอยเด้อถอยเด้อ ถอยเด้อ
ดูท่าวิ่ง วิ่งเหมือนเด็กเลยวิ่ง เอาก็ผมเป็นเด็กเนาะ
พูด พูด พูด
เออเออ
เสียงพูดห่อ
ส่งเสียงตามพร้อมนะ
เฮ้ยมีการเสียงตอบกลับอีก
พร้อมกับมีเสียงคือกันครับ
สวัสดีครับ ครับ
ส่วน
ครับ เอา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  เอาเอายางหมุนอยู่แบบนี้ ครับครับเฮ้ยไปแล้วสถานการณ์ไม่ปลอดภัยหาแม่ดีกว่า อ้วนมีเสียงหนาคอก
เงื่อนเพื่อนอะ เอ็กเอ็กเอ็ก
ครับ เออจำ คุณแม่ก็หิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาหลังมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ เร็ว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  วิ่งวิ่ง
โอ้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 
โอ้ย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 ถอยถอย
สิเล่นกายกรรมบ่
ถอยถอย
ไต่ไม้บ่วิ่ง วิ่งสิเทศวิชาตัวเบาสิไต่ไม้เห็นบ่
เฮ้ย ถอย เฮ้ยต่างประเทศผิดเลย ประมาณเดิน มามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไปยืนเท่มาก มาพี่มาพี่
ไปแล้วเด้อเอาเอาเอาหนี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 พระเผาหนี
ตั้งหลักเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยพูดนะปาด เดินสองยางเลยคนเดียวอ่ะ พูด เฮ้ย เฮ้ยเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
อะไร อะไรของคุณเนี่ย
ตั้งหลักก่อน ผู้ใดมาวะ
อะไรของคุณเนี่ย
อาการไม่ปลอดภัย สถานการณ์ไม่ปลอดภัยสิเลียนตั้งหลักอย่างเดียว ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับลากันนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ย